พี่บูเดินเข้าห้องมานั่งคุยแล้วก็พูดว่า MiTH จะ disband แล้วก็นิ่งกันหมดเลย ช่วงนั้นแบบเหมือนมีรายการแข่งคัดแบบประเทศอะไรแบบนี้มันทีมผมมันก็ผิดเองแหละมันคัดเข้าไปทะลึ่งคัดเข้าได้อะไรแบบนี้แต่ไม่ไปแข่งออฟไลน์ไม่ได้ไปแบบภายในวันนั้นเลยแบบไปบอกเขาวันนั้นเลยว่าผมจะไม่ไปนะผมอะแข่งกับอาริแคทแล้วเพิ่งจบไปเซ็นสัญญากับอาริแคทไปแล้วแล้วอีกวันหนึ่งอะผมไป
เออ
test กระชับ <laughs> แต่ตอนนั้นยังไม่มีสังกัดไม่มีอะไรคุยกันเกิดขึ้นเหมือนแบบวันนั้นอะผมเข้าไปคุยแผนว่าเราจะเล่นยังไงกันแต่ละด่านแล้วก็มีสายจากผู้ชายคนหนึ่งพี่เบนโทรมาวันนั้นเลยที่ผมกำลังคุยแผนอยู่เลยว่าพี่จะทำทีม MiTH นะน้องสนใจมาเล่นไหมเจ้าของเขาโทรมาคุยอะไรแบบนี้ตกลงว่าสี่หมื่นบาทก็จ่ายไปก็ได้เข้า
ครับ
MiTH
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเล่าได้ไหมพี่พี่เชื่อว่าอยู่ดีผลงานมันดีมาตลอดพอมันยางแตกเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในทีม
คือเท่าที่ผมจำได้คือความรู้สึกผมตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าเราแบบไม่ได้ไปแน่
แล้วเป็นไงการมาของมิก้าบรรยากาศในทีมรวมไปถึงฟอร์มการเล่นเพราะหลายคนบางคนมันก็บอกเฮ้ยนี่ไปไปแข่งวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริง
โห มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องไม่ไป